ชื่อพิมลประดิษฐ์พันธ์นะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเขียน ออกรถรุ่น มิตซูบิชิ Triton ขับสี่ โฟร์ wheel drive นะครับสีสีส้มครับตัวท็อป ก็ออกรถรุ่นนี้เพราะว่าชอบนะครับสไตล์การขับขี่แล้วก็สมรรถนะของมิตซูนะครับเพราะว่ามิตซูเนี่ยมีความ ขับขี่ที่ดีเครื่องยนต์ดีทนนะครับผม อ๋อมิตซูออโตเวิร์คเขาบริการดีครับศูนย์บริการก็ดีพนักงานก็ต้อนรับดีครับแล้วก็มีการขายที่ดีมีเซลล์การตามงานที่ดีครับผม อ๋อถ้าจะซื้อนะครับซื้อเลยครับมิตซูออโตเวิร์คซื้อได้ที่นี่บริการดีแน่นอนครับ ต้องมิตซูออโตเวิร์คเท่านั้นครับผม